สวัสดีครับผมแท็บ 140G นะครับ ผมจะพาพี่น้องมาชมมอเตอร์เกรด 140G ไอ้หนุ่มอเมริกานะครับผม วันนี้ มีรถดำเราวิ่งอยู่คันเดียวครับ คนละขับคือแท็บ 140G นะครับ อันนี้จะเป็น 140G 72V นะครับ ผลิตที่อเมริกานะครับ เริ่มต้นผลิตที่อเมริกา 1974 นะครับผม ในปี 1974 นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 8 เมตรกว่าๆนะครับผม 8 เมตรนิดๆครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 เมตรกับอีก 44 เซนนะครับผม มอเตอร์เกรด 140G นะ ความสูงจะอยู่ที่ 3 เมตรนิดๆครับ น้ำหนักรุ่นนี้จะอยู่ที่ 12 ตันกับอีก 620 กิโลนะครับผม เป็นแคท 140G รุ่นนี้ขับดีครับ ขับดีมากครับผม ทนแกร่งอึดนะครับผม รุ่นนี้ กำลังขับจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ รุ่นนี้นะครับผม ถังน้ำมันจะจุได้ถึง 284 ลิตรเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ถังน้ำมันใหญ่ทำงานอึดแกร่งครับผม ทำงานได้ นานครับผม เรื่องประหยัดน้ำมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เรื่องประหยัดน้ำมัน อันนี้เป็นปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่ปลูกต้นไม้ครับผม พอดีรถแมคโครเราไม่ว่างนะ รถแมคโครเราไม่ว่างเราก็เอารถเกรดปรับก่อนครับผม จุดไหนที่รถเกรดเข้าไม่ถึงก็ใช้แมคโครเกลี่ยเอาครับ รุ่นนี้ใบมีดจะกว้างอยู่ที่ ยาวนะครับใบมีดจะยาวอยู่ที่4 เมตร 20นะครับ รุ่นนี้ใบมีดจะยาวอยู่ที่4 เมตร 20นะครับผม เกียร์จะเป็น 6 เกียร์ speed เดินหน้าถอยหลังนะครับผม วิ่งความเร็วถ้าวิ่งแบบ รถเปล่านะไม่ได้ทำอะไรนะจะวิ่งได้อยู่ประมาณ 41 ถึง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ รัศมีวงเลี้ยวจะอยู่ที่ 7.3 นะครับผม ถือว่าเลี้ยวได้เยอะเหมือนกันครับ ถ้าเลี้ยวหักศอกก็ใช้เอวช่วยนะฮะ สบายสบายเลยครับผม ดินเริ่มจะเหนียวแล้วครับ เที่ยวแรกๆจะไม่เท่าไหร่ครับไม่เหนียวเท่าไหร่แต่เที่ยวต่อไปต่อไป เหนียวขึ้นเหนียวขึ้นนะครับผม แรงกดของเขาจะอยู่ที่ 11 ตันนะครับ แรงกดก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแรงกดเนี่ยหนักเอาการอยู่นะครับผม ถือว่าเยี่ยมอยู่นะครับ ถือว่าเยี่ยมอยู่ครับผม รุ่นนี้อึดครับทำงานดีมากครับผมรุ่นนี้อึดทนครับผม น่าใช้มากนะครับรุ่นนี้ ราคาก็ถือว่า 2 ถึง 3 ล้านนิดๆนะฮะ แล้วแต่สภาพนะครับแล้วแต่สภาพ สภาพสวยหน่อยก็ขึ้นไปถึง3นะฮะสภาพแบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เต็มที่ผมให้2นะครับผมอยู่ที่2 ล้านนะสภาพนี้ฮะ น้ำมันเรื่องน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะถือว่าประหยัดครับมันอยู่ที่เรานะ ที่เราขับด้วยครับอยู่ในการกดใบมีดอยู่ในการ เหยียบนะถ้าเราไม่เหยียบมากมันก็ไม่กินครับ ใบมีดถ้าเราเลี้ยงดีๆมันก็ไม่กินนะ ถ้าเราแบกอย่างเดียวอุ้มดินอย่างเดียวนี่กินครับผมถ้าเราแบบฝืนนะ ถ้าเราฝืนนี่กินแน่นอนครับ จำนวน6สูบนะครับผม จำนวน6สูบครับ ปรับไปเรื่อยๆครับ10 ล้อมีคันเดียวครับผม ไม่ได้รีบนะครับไม่ได้รีบทำไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าตอนนี้เราจะเป็นส่วนมากจะเป็นงานเก็บแล้วครับ งานหลักๆเราหมดแล้ว งานทำหลักๆเราหมดแล้วส่วนมากจะเป็นแต่งานเก็บ งานเก็บก็มีปลูกต้นไม้นะครับ ปรับระดับปลูกต้นไม้ปรับระดับเทลีนนะครับผม งานเราไม่ค่อยมีอะไรมากครับ10 ล้อก็วิ่งคันเดียวครับเพราะว่างานเขาไม่รีบแล้วนะ ผมขอเก็บคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แท็บ 140G ด้วยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ